สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแลงครับมาเบิ่งงัวกับพ่อวานเด้อมื้อนี้มีหลายชุดนำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ต้องได้ขายครับคลิปนี้ครับเอาที่เด็ดครับเบิ่งแม่ลูกถือๆก่อนครับพี่น้องครับ แม่ลูกลูกเพศเมียเด้อหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับนี่ลูกเพศเมีย เออพุ่นน่ะแม่หูดีอยู่ดอกเป็นงัวไทยครับไทยกลางขึ้นมาจังหน่อย
สูงร้อยสามสิบสอง
สูงร้อยสามสิบสองครับนี่ครับเบิ่งครับลูกยังกินนมอยู่ได้อครับลูกครับลูกยังกินนมแม่ก็บ่อยากให้กินปานใดเพราะว่าเพราะว่าแม่สมแล้ว
แม่บ่อยาก
สมแล้วได้เดือนหนึงบ่พ่อวาน
กลัวๆเนี่ย
สมเดือนกว่าๆครับสิบหกห้าร้อยงัวไทยพอดีเลี้ยงครับนี่ครับเบิ่งครับเบิ่ง ลูกหนาดีอ้วนดี เป็นลูกเพศเมียอย่างดี นี่แข้งขาดีเบิดหน้าตางาม หน้าตางามดี นี่จมูกสีดำบ่สีกบ่แหว่งครับ เพศสีดำๆเลยสิบหกห้าร้อยเอ้าสำหรับผู้ทุนหน่อยครับฝ้าวโทรมา ทุนหลายก็ซื้อได้คือกันครับโคมนี่นาเลี้ยงสิบหกห้าร้อย โคมแรกนี่ครับโคมแรก กินนมเซยแม่สมในเดือนกลัวเด้อเพศดำดีทั้งแม่ทั้งลูก สนใจฝ้าวโทรหาพ่อว่านด่วนเลยครับ สิบหกห้าร้อยนี่ อ้าวพ่อว่านปล่อยเลยไปเบิ้ง ชุดที่สองครับอ้าวชุดที่สอง อ้าวชุดที่สองครับ ชุดที่สองราคาได้ครับนี่
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อลูกช็อกโกแลตครับนี่ลูกใส่เมาให้ย่างดีครับ ลูกประมาณสามเดือนได้สามเดือนสี่เดือนครับแม่ล่อผสมเด้อ โอ้ยลูกก็ไม่นาดีครับอ้วนดีขนาดเด้อเอาไปเลี้ยงซอยพ่อว่านแน่ครับพ่อว่านมีงัวหลายโตเด้พุ่นน่ะ ซื้อยาบ่ทนแล้วพุ่นโอ้ยืนเฮี้ยงกันลองซองเลย โอ้สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับโคมนี่ แม่นี่สูงเท่าใดพ่อว่าน
สูงร้อยสี่สิบ
แม่สูงร้อยสี่สิบเด้อโอ้ยหูดีเชื่องดีครับ หูดีเชื่องดีสองหมื่นสามพันห้าร้อยนี่แม่หนาหนกๆเลย แม่โครงสร้างไงดีอยู่เด้ครับ เพิ่งได้ลูกจักตัวพ่อบ้าน
ลูกสองลูกสามประมาณ
ประมาณสองสามนี่เนาะ เอาลูกสามนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งนะ บนหางเกือบถึงพื้น นมแม่สีเต้าเด้อครับนมแม่สีเต้า โครงสร้างไงดีหูดีครับ บ่ดื้อบ่ซนครับบ่ดื้อบ่ซนผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้สองหมื่นสามพันห้าร้อย ชุดที่สองโอ้น่าเลี้ยง น่าเลี้ยงครับงัวพอดีเลี้ยงซ้ำนี่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาแม่ก็สิขึ้นก็สิสมไปครับ ฝ้าวโทษเด้อพี่น้องฝ้าวโทษเด้อนี่คือชุดที่สอง นี่เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆความหูของเพิ่น โอ้ยหูแห้งหัวนี่จะมาหูเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงเบิ่งหนังหนาหมดเด้อ หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่คือชุดที่สอง ไปชุดสามเลยพ่อว่านชุดสาม เอามาเบิ่งชุดที่สามครับเป็นงัวแม่สาวเด้อสาวใหญ่แดงแดงครับแดงอีหลีครับแดงก็มูในคอกเลยตัวนี้อุ้ยสาวใหญ่ครับ ราคาเท่าไดพ่อว่านสาวใหญ่
หมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยคืองัวสาวใหญ่ครับตัวนี้ครับปีปีนิดๆแล้วปีต้นๆนี่แหละครับ ลูกตัวใดครับ
เป็นช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตเด้อสีสันบ่ต้องห่วงครับแดงบ่มีหมองแป้วเลยพุ่นนะ นี่ครับ งัวสีส้นปีแล้วนี่ครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยครับงัวสาวใหญ่ครับนี่ครับหูดีเชื่องดี ลำตัวยาวดีจับได้บายได้ พุ่นนะเบิ่งสีสันครับ สูงร้อยสามสิบบ่อยู่แล้วนี่ความสูงนี่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อสุดที่สามครับเป็นงัวแม่สาวใหญ่ครับ ปุ่นจมูกสีดำครับบ่สีกบ่แบงดอก นี่หน้าตาครับงัวหูดีอยู่ครับเชื่องดี นี่หน้าผากกระบาลกว้างดี หน้าขากีบเล็บคอเท้าดี สุดยอดสุดยอด
อนาคต
อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ในการเลยนี่แหละครับ สนใจฝ้าวโทเด้อชุดที่สามครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยงามๆเลยครับงามๆเลย นี่งามๆเลย
แม่ม่าน
เอาไปต่อเบิ้งแม่ม่านบัดนี้
ม่านสีออก
อ่ามาเบิ้งชุดที่สี่ครับ
สูงร้อยสี่ห้า
ชุดที่สี่ครับงัวทอง เก้าเดือนเรื่อยแล้วครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับประมาณครับอย่างเร็วครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่ครับสูงร้อยสี่สิบ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเด้อครับ
มีใบมีหลอดเด้อ
มีใบมีหลอดนี่เพราะว่านเปิดไว้เท่าไดครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับงัวนาโนกๆเลย
ยันมันออกก่อนก็เลยเผาขาย
ทึ่งหนาทึ่งหู เพราะว่านยานออกก่อนครับสำหรับไผอยากกินน่องงัวเด้อฝ้าวโทด่วนสองหมื่น ห้าพันห้าร้อยนี่เบิ้งครับ น้ำขาวๆออกนี่อีกบ่โดนเด้อเพศบวมลงหมดแล้ว โอ้ยกกหางใหญ่แห้ง กกหางใหญ่ตาดหลังกว้างดี เบิ้งครับ เบิ้งครับ เบิ้งครับเฝ้าเอาไปเลี้ยงซอยพ่อว่านนะครับมันสีออกแล้ว
ยันออก
พ่อว่านบ่มีเวลาเฝ้าครับมีแต่ไปครับสองหมื่น ห้าพันห้าร้อยเด้องัวทองเก้าเดือนเลยแล้วล่ะครับเก้าเดือนกว่าแล้วเฝ้ามาเอาครับ
มีใบมีหลอด
ประมาณอาทิตย์นี่แหละครับสิออกครับมีใบมีหลอดครับตัวนี้นมซีเต้าอยู่ นมซีเต้ากีบเล็บขอเท่าก็งามอยู่ครับ งามดีแข้งขาใหญ่ดี พุ่นนะอุ้ยท้องแก่ๆ ฝ้าวโทษพี่น้องฝ้าวโทษสองหมื่น ห้าพันห้าร้อย
พัน
นี่คือชุดที่สี่ ไปเบิ่งชุดที่ห้ากันเลยครับ อ่ามาเบิ่งชุดที่ห้าครับเป็นงัวทองคือกันครับสูงร้อยเท่าใดพ่อว่าน
สูงร้อยสี่สิบแปด
สูงร้อยสี่สิบแปดนานงโนครับงัวลูกสองค่าทอง ทองจักเดือนพ่อว่าน
ท้องห้าเดือน
ท้องห้าเดือนแล้วครับห้าเดือนเลยแล้วล่ะท้องใหญ่แล้วเด้ครับห้าเดือนเลยแล้วละนี่ท้องใหญ่ละ
ห้าเดือนรับประกันท้อง
สูงร้อยสี่สิบห้าเด้อประกันท้องครับเปิดไว้เท่าใดพ่อว่าน
ไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่น้องครับพี่งัวลำใหญ่ๆยาวๆครับ นมสีเต่าหูดีปานหยังครับ หูดีครับกีบเล็บขอเท้างามอยู่นี่ เล็บงามอยู่ครับ สะโพกใหญ่ดีโค้งสร้างใหญ่ดีลำโตยาวดีครับ นี่ครับไผมักงัวลักษณะนี้ฝ้าวโทเด้อสองหมื่นหกพันห้าร้อยเป็นงัวทองสีเขาหกเดือนแล้ว สูงร้อยสี่สิบห้า ลูกสองค่าทองครับประกันทอง แข้งขาประกันให้ครับ หูครับนี่โอ้ หูแห้ง มักให้รูปให้เก่า โอ้งามครับหน้าทางดังคมเด้อ จับจองเป็นเจ้าของได้สำหรับผู้มักงัวทองครับ ฝ้าวโทฝ้าวสั่งกับพ่อว่านเด้อบ่าวตึงสิได้ฝ้าวไปส่งครับมืออื่นครับจัดส่งแน่นอนครับ ส่งมืออื่นเด้อรอรับงัวได้เลยฝ้าวโทพี่น้องฝ้าวโท มืออื่นนี่ว่างอยู่ แล้วสิไปส่งให้เลยครับสองหมื่น หกพันห้าร้อยครับงัวทองใหญ่ๆทองสิหกเดือนแล้ว สูงร้อยสี่สิบห้าครับ
สี่สิบแปดเกียบห้าสิบคนนี้
คุณน่ะเกือบห้าสิบเพราะว่านว่า หน้าขาดีเบิดครับแข้งขา
เล็บงาม
นี่ มือนี้สงสัยสิพ่อเจ้าของอยู่ดอก
ยืนงามอยู่
คิดว่าเจ้าของสิเห็นอยู่มือนี่ไปชุดสุดท้ายพ่อว่าน
แม่ลูก
ชุดสุดท้ายแม่ลูกครับ อ้าวโคมสุดท้ายครับโคมสุดท้ายนี่งามๆแดงแดงแดงซ้ำๆแดงซ้ำๆแดงแมงจีนูนเลยตัวนี้ครับ ลูกช็อกโกแลตเด้อไว้ประมาณ จักเดือนพ่อว่าน
ประมาณสองเดือน
ประมาณสองเดือนแม่ล่อผสมครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบ สี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบพุ่นเด้อครับ แดงครับอุ้ยงัวยังสมาแดงแท้พุ่นนะหนังหนาๆครับ นมสีเต่าอยู่แข้งขาดีหมดครับเล็บขอเท้างามงามอยู่ครับ นี่ครับ เขาก็บ่ค่อยมีปันไดนี่ ตื่นเบาตึงสิไปไสตื่นเบาตึงซื้อ บ่มีปัญหา ไปทางพุ่นนี่ล่ะไปทางพุ่นไป นี่ ไปออกไป เปิดไว้เท่าใดก็พอวัน
สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันซื้อๆนี่
ซื้อบ่มีหาร้อย
บ่มีหาร้อยเด้อพี่น้องสามหมื่นสี่พันครับ แม่ลูกโคมนี่โคมสุดท้ายนี่ ลูกไว้สองเดือนครับลูกช็อกโกแลตสามหมื่นสี่พัน นมสีเต้า รับประกันความแดงเลยตัวนี้แดงคักแดงแน่ อันนี้ลูกตัวที่เท่าใดครับ
ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองเด้อ นี่ คุณน่ะ อุ้ยลูกหาวดีขนาดพี่น้อง หาวดีสุขภาพแข็งแรงดีโอ้แข็งแรงดีขนาดงัวตัวนี้หาวดีพุ่นน่ะโอ้ย สงสัยมันอยากออกคอกครับ ฝ้าวในเด้อพี่น้องฝ้าวโทรหาพ่อว่านแน่เอาเพิ่นไปเลี้ยงครับเพิ่นอยากออกคอกแล้วนี่ พ่อว่านขังตะคอกนี่ บ่มีหญ้าให้กินเด้ ซื้อหญ้าหมดหลายพันแล้วพุ่นน่ะ บ่มีสถานที่ไปเลี้ยง พี่น้องเห็นกะฝ้าวโทรหาพ่อว่านเด้อเอาไปเลี้ยงซอยกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้งัวอังครับมีหลายโต พี่น้องมาแบ่งปันไปเลี้ยงเด้อสามหมื่นสี่พันนี่ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยว พอกันคลิปหน้าครับมืออื่นเดินทางไปส่งงัวเด้อฝ้าวโทรหาพ่อว่าน มืออื่นบ่าวตึงว่างครับฝ้าวโทรมืออื่นส่งแน่นอน ขอบคุณเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีครับผม